สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ อ่ะ คนถามว่าพี่พี่แพรรี่ไปไหนคะ
นวดหลังนวดเอวอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
คนถามว่าพี่แพรรี่ไปไหนคะ
อยู่นี่
เออ กำลังนวดอยู่ครับ <laughs> ไปติดตามช่องพี่แพรรี่จ้าเออ
อืม ถ้าตอบแบบที่เขาตอบ เอฟ ซี สิ
จะถามทำไมล่ะ ถ้าติดตามอยากเห็นน้องก็ไปติดตามที่ช่องน้องสิ เออ
เบาไป
อะยังไงมันต้องยังไง
มึงจะถามทำไม
<laughs>
มึงก็แค่กด search เข้าไปมันยากตรงไหน F O R D เนี่ยทำไมมึงไม่ไปตาม
เออ <laughs>
หืม อยากรู้ว่าใครอยู่ไหนทำไมไม่ไปตามนี่ไม่ใช่มูลนิธิกระจกเงา
โอเค อ่ะได้ได้ละได้ละ อ่ะมีคนถามแพรรี่อยู่ไหน มึงจะถามทำไมล่ะ
ไม่ไม่ไม่สุภาพเลย
ไม่
พูดมึงพูดกู
เอาก็เธอพูดอย่างนี้เมื่อกี้
มันพูดได้เป็นบางคน
เอาละ
ถ้าตอบแบบน่ารักสิตอบแบบเป็นตัวเองสิน่ารัก
เอาพี่แพรรี่ก็อยู่ข้างๆนี่แหละครับเออถ้าอยากเห็นพี่แพรรี่ก็ไปดูที่ช่องพี่แพรรี่ได้เลยนะ
เออ เออให้มันสุภาพไม่ใช่เป็นมามึงกูอะไร
<laughs> ก็เธอพูดบ่อยอ่ะผมไม่เคยจะได้พูดเลย
พระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่อยู่วัดอยู่วากัน
<laughs>
นิมนต์ค่ะมา นิมนต์มา แล้วผ้ามาไว้ข้างหน้านี่อีกเนี่ยผ้าอ๋อผ้าผ้านี่ ถ้าไปไหนมาท่านทองสุขถ้าพาท่านไปเที่ยวไหนมา
ฮะ ไปหาดเจ้าหลาวไป
โอ้คนไม่เยอะหรอวันนี้
น้ำตกกระทิง ไปสอง
ฉัน
อืม
ที่
นมฉันอะไรไหมจะโยมถวายฉันได้ยัง
แล้วก็ไปดู อืม เลี้ยงตรงนู้นแล้ว
โยมไม่ไหวแล้วตอนนี้โยม
อะไรนอนทั้งวัน
ไม่ปวดขามาก เดี๋ยว อย่ามาถูกสีกาไม่ได้นะสีจะขาดจะหลุดกัน มาแตะตัวสีกายังไง เป็นพระเป็น
แม่
แม่อยู่ในบ้านค่ะไปเข้าบ้านก็ได้นะถ้าท่าน
เฮ้ย เฮ้ย
ไปนั่งเย็นๆในบ้านนิมนต์ นี่มันตะนัง
อ่ะเราไปหารังแกมัน
สงสารก็ไม่ค่อย
อันนี้ชาชาไทยหรือเปล่า
ฮะ
ชาไทยใช่ไหม
จะดำอะไรลูก
ใช่
จะดำจำหลวงพี่ทองสุขได้ไหมลูกจะดำจำได้ไหม
เออท้ายแล้ว
อยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ยจำได้ไหมจำท่านทองสุขได้ไหมได้สิ
เออสุดท้ายแล้วที่อยู่อ่ะ
เมื่อกี้กำลังจะถามว่าท่านทานข้าวหรือยัง
ไม่แล้วมั้ง
ท่านฉันข้าวไหม
ผี
โยมจะ ถวาย ถ้าจะฉันอะไร เย็นตาโฟ
หี
ตายสี่หมี่เกี๊ยวมีหมด
ไม่ได้ ไม่ได้
เอาอะไรล่ะ
แซว
ก็หล่อนเป็นอะไร
ไม่ได้
จะชวนท่านทองสุขไปเดินงานนั่นก็มันกลางคืนเนาะแต่ได้เนาะ
อืม
งานอะไรอ่ะ
กาชาด
กาชาติ
กาชาดต้องไปกลางวัน
อ๋อมีกาชาดด้วยเหรอ
มีกาชาดคนละคนเยอะ
เลอได้อยู่บ้านกับกับแม่เอง
อืม
เมเมไปไหนแล้วล่ะ
มาแล้วเนี่ย
เออทำกินอยู่นี่
ท่านชื่อเหมือนพ่อเขาเลย
ทองสุขเหรอ
อืม
อ่ะ พ่อชื่อทองสุขเหรอ จริงเหรอ
จริงครับน้องพอจะโกหกพระทำไมล่ะ
สงสัย สงสัยคนตั้งคนเดียวกัน
จริงเหรอชื่อทองสุขเหรอ
<laughs> ท้องสุก
เอาพ่อชื่อทองสุขเหรอ
ใช่ครับ
ได้นวดแล้วดีขึ้นแล้วปวดมาก
คนแก่เนี่ย
โอ้โหสี่ชั่วโมง แล้วช่วงแรกนะทำเป็นแบบอันนี้นะทำเป็นแบบใส่ส้นสูงนะเต้นนะ
เออชวนหลวงพี่ผิดศีลด้วยเนี่ย
ไอ
เขาบอกว่าชวนหลวงพี่ผิดศีล
ไม่ใช่กิจของของหล่อน
แม่แดง
อ๋อ
<laughs>
ได้ค่ะรับได้
อืมเกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะเออป้าชื่นจะหัวเราะเลย
เออ มันเป็นหมาแก่แล้วเนี่ยจะทำเป็นหมาแก่แล้ว
<laughs> นะ ทีหลังบอกก่อนสิว่าใครพูด ไม่พูดไม่กล่าวว่าใคร
อืม
หมาแก่
มันก็ปิว พี่แพรรี่ชอบดุจังแต่น่ารักเป็น character อืม ใช่ครับเขาคนจำไปแล้วครับ นึกถึงแพรรี่ ต้องวีน <laughs>
ตัวเล็กสู้ชีวิตตัวเล็กไปเล่นน้ำตกมาเหรอลูก
ผมพาขึ้นถ้ำนาคาก็ไปมาแล้ว ไปทั้งทะเลเล่นทั้งน้ำตก
ท่านทองสุขไปไปน้ำตกมาเหรอ
อืม
คนไม่เยอะเหรอวันนี้
ไม่
น้ำตก
น้ำตกกระทิงคน
อ๋อไปน้ำตกกระทิง
โอ้น้ำตกคิ้วคนน่าจะเต็มอ่ะ
น้ำตกคิ้วอย่าไปเลยคนเยอะมาก
โห คนเยอะ
น้ำตกกระทิงจากนี้ไปก็สามสิบกิโลเอง
วีนน่ารักค่ะเป็น character
อะไร
แค่นำนั่นนะ
วีนตลอดห้าห้าห้า
นั่นนะ
พี่แพรรี่กินข้าวยังคะพี่แพรรี่ตอนเย็นพี่แพรรี่แกไม่ค่อยกินอะไรเลยนะ
ถือศีลแปดไม่รู้อ่ะ
กิน แต่ว่ามันตอนนี้มันอึดอัดไงมันอึดอัดมากจนถึงขั้นแบบว่าเออถ้าไม่จำเป็นดีกว่า
แก อืม เอาละ
ดมดม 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 ดมดม
เฉยไม่ชอบเครื่องแม่
อ้าว อืม
น้ำใช่ไหม
ต้องอุ้มมาถึงจะเงียบ
ไอ้อะดำลงมาข้างล่างอะ
สลุยครับขายเข้า อืม
โอ้ยไม่ต้องเห่าลูกแขกมา
ปู่ชายดำ
เห่าไม่หยุดเลย
ให้เขามาเที่ยว
ไปไหนมาพี่ ไม่ทา
ไป อะไรนะน้ำตกกระทิง
อืมสวยไหมพี่
ก็น้ำเย็นมาก
ไปกาชาติไปเที่ยวงานกาชาติปะล่ะ
นี่ไป
ไป
ไปไหม
ไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
พาพาไปด้วย
ไม่ไปเว้ย
เอ้าอะไร
ไปหาอะไรกินหาอะไรกินเกาะอะไร
จะอยู่
มี
นะ
ทำบาปหลวงพ่อ
ไปกี่โมงอ่ะ ไปอาบน้ำก่อนนะ
ทำบาปหลวงพ่อ
เออไปอาบน้ำรอเลย
เนี่ยพี่ปุ้ยพา
เดี๋ยวก่อนตอนนี้คนเยอะไปไม่ได้หรอกแต่ต้องต้องสักสองทุ่มอ่ะ
อืม
กูอย่าเห่าสิ
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงเดี๋ยวพาไปหาหาอะไรกิน
เออไปพาเขาไปด้วยไปเดินด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ไป
โอ้ไปจะเป็นอะไรไปที่ไปเล่นน้ำตก
ไม่มันมีตรงนี้นะมันมีจุดจุดที่อยู่ได้ที่มีไอ้ทุ่งนาเชยอ่ะที่มันเป็นสระ มันเป็น
ไปถึงก็สั่ง
ไปเป็น
ไปถึงก็สั่ง
ไปเป็นสวนสาธารณะเดี๋ยวไปจอดตรง
อืม
ทรมานใจเนาะ สตาร์ทพอร์ตไว้แล้วก็
พี่วันนี้อันนี้ขอถามหน่อยว่า
อืม
เออพระสามารถเล่นเครื่องเล่นได้ไหม
เครื่องเล่นเช่น
ที่พี่ไปเล่นไวกิ้งอะไรเงี้ย
อีบ้า
เอาไม่รู้
โอ้จะไม่เอาแล้วนะไม่ต้องหลอกให้ฉันขึ้นแล้ว
ไม่ถ้าพระเล่นได้ไหม
อะไรอ่ะ
สบงจะเปิด
เหน็บเหน็บเดี่ยวไปเลย
หูย เราเราเห็นมันเล่นเนาะเราเห็นมันแค่แขว่งไปแขว่งมาโอ๊ยสบายมากโอ้ยพอขึ้นไปข้างบน เราถึงกับหลับตาเลยอ่ะ
เหมือนจะตกเลย
มันเหมือนแบบความรู้สึกมันเหมือนเราจะหลุดออกจากเครื่องนั้นตลอดเวลาเลยอ่ะ
ขายข้าวครับ
ขนาดแบบมันเป็นไวกิ้งตามแบบงานงานวัดนะมันไม่ใช่แบบโอ้โหถ้าไปไปดรีมเวิลด์นี่คือไม่ช็อกตายเลยเหรอ
อืม พร็อพ
ก็
ไอ้ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวที่อยู่เขาใหญ่อะไอ้ตัว สองขาใหญ่แล้วปล่อยปล่อยวู
โอ้ยเขาใหญ่มีด้วยเหรอพี่
มีมี
ไม่เคยเล่นเลย
มันอยู่อะไรนะเคยไปทีหนึ่งอยู่อะไรนะ
ไม่
เขาใหญ่ไหน
ฮะ
เขาใหญ่ที่ไหน
ไร่ทองสมบูรณ์เหรอครับ
ไม่ใช่ทองสมบูรณ์เป็นที่ไหนนะ กินนารี
โอ้
อ๋อไม่เคยไปเลย
ของไอ้ต้าแน่นอนเลยเนี่ย
ไอ้ตัวไอ้ตัวสองขามันอะ
โอ้ทำไมเบาจังวะ
สองขาตั้งอยู่อย่างเงี้ย
เบาเกิน
ตั้งก็สูงมาก
เป็นพระออกกำลังกายได้ไหมครับ
ได้โอ้โห
จริงเหรอครับ
เอาสมัยเขาเป็นพระเขาก็วิ่งนะ
นี่ไป
เอาฮะ
ไปดู ไปดูไปดู
วิ่งลู่อ่ะ
เอาได้เหรอ
อยู่วัด
ใช่ก็แต่เราก็อย่าไปถ่ายอย่าไปลงไง
วัด วัดธรรมกายมีแต่ซิกแพคนั้นอะ
จริงเหรอครับ
ก็ต้องออกกำลังพระไม่ออกกำลังก็โรคเยอะ
เบา เบาเกิน
อ๋อ
นิ้วเดียว
แต่เรา
เขา
ก็ได้
ก็ทำ
มี
มั้ง
ในแบบพื้นที่
เขามีฟิตเนสให้ด้วยนะ
จริงเหรอครับ
เราก็ทำแบบพื้นที่ปิด
ฟิตเนสพระ
เอาฟอร์ดไม่รู้รู้งี้
ไง
เมื่อวาน
ตอนบวชฟอร์ดออกกำลังกายดีกว่า
เมื่อเมื่อเมื่อวาน
แต่ว่าต้องแบบอย่าลงโซเชียลลงอะไรเพราะคนมันหลากหลายคนหลายความเห็นเนี่ย
ยังไม่เบา
อืม
มามามาออกกำลังกายแล้วมา
เราก็ทำแบบ
ถึงว่าเห็นในหนังสาธุสอง
ลุก
อะ
เห็นในหนังสาธุสอง
หอยตายแน่นอนเลย
แล้วคุณแอนไปไหน
ฮะ
หมอแนนไปไหน
หมอไม่รู้
ใครครับ
หมอไปไหนล่ะ
เขาเอะ
หมอหมา
ไม่ใช่เอาเออไม่ไม่เอา
อาบน้ำให้น้องหรือเปล่า
ปู่ก็กินไปสิ
ไปครับไปครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ว่าจะไปไอ้นี่
งานอาจารย์เหรอ
จะไปกินของอยู่กาชาด ดูสิ
ไอ้ลูกตกอีกแล้ว
เออ
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
ของเยอะมากเดี๋ยวพาไปเลี้ยงแหมมาทั้งทีเดี๋ยวว่าไม่เลี้ยงอะไร
ของเยอะของเยอะ
เนาะเออพาเขาไปด้วยนิมนต์ไปด้วยนะฮะ
<laughs>
ไปได้ไปเถอะไปแล้วก็ไปอยู่ตรงอันนี้ไง
ไปอาบน้ำก่อน
อยู่ตรงจะได้ไม่ท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งรอตรงนี้
ก็นั่งรอตรงนี้ยุงก็เยอะ
นั่งเล่น เออ
วิวดีนะตรงตรงสวนไอ้นั่นน่ะมันไม่มีคนหรอกสวนสมเด็จพระเจ้าตากสินน่ะ
ไปนั่งมืดๆกินปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่าง
<laughs>
นี่จะบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาผ่านไป
นี่ ไอ ไป ไปตาก
อะไรอะ
ไปตากไงจำได้เปล่า
ของอาจารย์กิตเหรอ
เดี๋ยวสักปีก่อนนะเดี๋ยวสักปีจะไปจะแบบ
ไม่
เอาของไปแจก
จะไปเป็นเจ้าภาพเอ่ออบรมบาลี
อุ้ย
เชิญไป
อุ้ยดีอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
ดีอ่ะ
เชื่อใส่ได้ไง เขาลงมาเป็นองค์ประธาน
อะไรนะ
เขาจะลงมาเป็นองค์ประธานใช่ป่ะ
ก็องค์ประธานก็องค์ประธานก็เชิดไปเพราะฉันสวยยังไงฉันก็สวยกว่า หัวโล้นจะมาสู้ใส่วิกมันก็ไม่ได้หรอก
เจ๊
ทำไมเป็นหวัดอะเป็นหวัดไม่หายนะ
ตลกอ่ะ
เอาเป็นหวัด
เจ๊แซวอ่ะแสดงว่าลูกศิษย์ไงเจ๊ก็แซวได้อ่ะ
ใช่อันนี้ไม่ได้พูดถึงลูกศิษย์
เป็นหวัดไม่หายเหรอ
อ๋อ
เป็นหวัดไม่หาย
เราพูดถึงโจทย์
โจทย์เยอะเนาะ
เป็นหวัดไม่หายเลย
จดเยอะจดเยอะ
โจทย์เยอะ คุณปู่ชายดำโอ้ย
ป้าชื่นบอกว่าแรง
กี่ปีแล้วลูกนี่
ป้าชื่นบอก
สิบปีแล้วบอก
โอ้ยพูดอะไรไปป้าชื่นขอโทษทีค่ะเมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรนะป้าชื่น
นี่สิบปีแล้วบอกลูกนี่เป็นปู่เนี่ยเป็นคุณปู่แล้ว
เป็นปู่แล้ว เป็นคุณปู่แล้ว
สิบกว่าปีแล้วมั้ง ตั้งแต่อยู่สามหนึ่งเก้าอ่ะ
ใคร
นี่คุณปู่
อ๋อ
ปูอะไร
ปู่ชาดำ
โอ้ชาดำอยู่นานมากเนาะโอ้ตั้งแต่
สิบกว่าปีแล้ว
อะไรว่าสามหนึ่งเก้า
มันก็ห้องสามหนึ่งเก้า ตอนนั้นก็สามศูนย์
เออเมธานนท์จำเก่งว่ะ
เอาไปเรียนแปดนะ
สามสองศูนย์
สามสองศูนย์นี่ของผมสามสองหนึ่ง
เออ เออนั่นแหละ
ห้องอาจารย์กิจเก่า สามสองหนึ่ง
กินเยอะมากแต่ไม่อ้วนเลยเว้ย
อยู่สาม สามสองศูนย์ลูก
งง
มันเกิดเยอะมากเลยเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน
แต่เขาอยู่นี่เขาอ้วนมากกินดี
อืม
อ๋อแต่อ้าวแต่ก่อนอยู่วัดเหรอ
อยู่วัดอยู่วัดตั้งแต่อยู่วัด
เอ้าไม่รู้
อยู่วัดอยู่สามสามตั้งแต่อยู่สามสองศูนย์
เป็นสาวเป็นนาง
แต่ชาดำเขาอยู่ได้ตลอดไม่มีปัญหาเลยนะมันตัวเล็กไงมันอยู่ในแต่ในกุฏิมันไม่เคยบอกไปไหน
ไม่ได้
ชาดำอ่ะ
อืม
มันไม่เหมือนนโมแต่ก่อนนโมมันตัวใหญ่
อานโมตุยไปแล้วเหรอ
หมดตัวไปละ
จะบอกเนี่ยบอกบอกว่า คุณตรงกุฏิเขาห้ามเลี้ยงหมา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แหมตัวเองเลี้ยงตัวหมาตัวใหญ่ยังกับควายสองตัวสามตัวกลิ่นเหม็น
<laughs>
อย่านะอย่า
อย่าไปพูดอะไร
อย่า
อย่า
สุดเดือดร้อน ไอเราไม่เดือดร้อนเลยคนเดือดร้อนเลยดิ
ไอ้แล้วมันเดือดร้อนเลย
ไม่แต่เลี้ยงได้นี่ที่วัดบ้านฝอก็เลี้ยงนะ
ก็ทีคนอื่นเลี้ยงไม่ได้ก็ทีมันเลี้ยงได้
ไม่
หมามันน่ะยังกับยังตัวเท่าควายสองตัวนั่นน่ะ อยู่ในกรงนั่นน่ะ พระไปกินข้าวทีก็กินเหม็นตึง
นะแกก็เคยไป
อาท่านส่งมาก่อนตียังพูดไม่หมดเลยยังหลายเรื่องอยู่
ว่า
ยังเหลืออีกเยอะ
จะหนีไปไหนล่ะอ่ะหนีไปหลังบ้านซะละ โอ้จะพูดไม่หมดเลยยังเหลืออีกหลายเรื่อง
อาสนะ
อะไรนะร้อน
อาสนะแสดงแสดงอาการอันร้อน
อ่ะเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนงั้นอ่ะ เดี๋ยวลงไลฟ์
ไม่ต้องลง ลงทำไมมันคือความจริง
อาอาสนะแสดงอาการร้อน อุณหาการังกันนะ
อืม ก็งงเหมือนกันนะเหม็นขี้หมาเฉพาะบางตัว บางตัวไม่เหม็นก็งงเหมือนกัน
อาสนะร้อนไปแล้วนะ
อ่ะน้องโซกเออมาหาโยมแล้วไม่คุยกับโยมยังไงเนี่ย
เอาสูง
ตั้งใจมา
โยมอาจารย์เรียกอะ
เออ มาหาโยมแล้วไม่คุยกับโยมยังไงเนี่ยงงมากเลย
อะไรอ่ะ
นี่แหละที่มาของคำว่าพระงอน
ที่มาของคำว่าพระธุดงค์
พระอ๋อ อุ้ยเขาชอบเดี๋ยวเรื่องศาสนาเจ๊
ที่พูดมาไม่ใช่เรื่องศาสนาเลยนะเรื่องอะไรไม่รู้
<laughs> สวัสดีครับทุกคน ใจจะขาดลงไป
มีความสุขกันนะคะในปีใหม่นะทุกคน
ร้อนร้อ น อาส่งของขวัญมาเลยครับ สวัสดีพี่โทฟี่ด้วยนะครับ
ส่งของคงของขวัญอะไรกันอีกล่ะ
เอาก็ส่งให้เธอไง
ต้องมาส่งมาอะไรล่ะ
เธอจะได้มีแบบ มีตังไว้เลี้ยงเขาเยอะๆ เออ นี่เห็นไหมล่ะ ปลาวาฬสักหนึ่งตัวมาเลยครับ
เออไม่เปรียวปลาวานไม่ได้เลยนะ
เนาะไม่ได้หลายวันแล้วเนาะ
ขอปลาวานหน่อยสิ ขอปลาวานทั้งหนึ่งตัว
อืม เดี๋ยวทำลิปขายดีกว่า แบบนี้แหละ
โอ้ยพักก่อน
ทำไมอ่ะ
ทำนั่นทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย
มันใช้ดีไง เออ โอ้ย พี่แพรรี่น่ารักมากมีคนชมมา
ใช่
สวัสดีปีใหม่น้องฟอร์ดพี่แพรรี่มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณครับ เอา เอาเขาไปบอกจริงๆ เธอกินอะไร
ไม่เป็นไร
มันคือมะม่วงแซ่บๆ อืม อันนี้ดีกว่า อร่อยมากในเซเว่น สวัสดีครับทุกคน
สรรหามากินนะ สรรหามากินนะ
ใช่ อร่อยมาก <coughs> แล้วทำไมพี่เมธาไม่เอาให้ได้ประโยคเก้าอะครับ
ฮะมันสอบไม่ได้อะดิ
อ้าวเหรอครับ
ใช่
ทำไมอ่ะ
สอบไม่ผ่านนะขี้เกียจอ่านหนังสือ
ถ้า ถ้าถ้าสมมุติไม่ผ่านก็คือแบบ ต้องสอบใหม่เหรอครับ
ใช่ครับก็สอบ
ถ้าสอบไปจนกว่าจะผ่านนะ
แล้วพี่เมธาสอบกี่รอบครับ
สอบ หลายรอบปะจะไม่เคยได้อ่านหนังสือ
อ๋อโหแต่ประโยคแปดก็คือสุดยอดเลยนะพี่
อืม
ประโยคแปดก็ขึ้นแค่วิชาเดียว <laughs> วีรกรรมเยอะอีกแล้ว
เออเยอะ
เออ
วีรกรรมเยอะ
ทำไมอะครับ
ขี้เกียจไงรู้สึกว่าไม่ขี้เกียจ
<laughs> พี่ไปที่รอบเดียวผ่านเลยปะ
นะ
รอบเดียวผ่านเลยไหม
ผ่านคุณแพรรี่เขาผ่านหมดเลย
โอ้โห โหดมาก
นี่ท่านท้องทองสุกไม่ผ่านปีหนึ่ง
อ๋อท่านทองสุขเหรอครับ
ไม่ผ่านปีหนึ่งเก้า แต่ปีแต่ปีต่อมาก็สอบผ่าน
แล้วพี่บวชกี่ปีครับ
กี่ปีแล้วพี่ ก็อยู่ตั้งแต่บวชเนรตั้งแต่จบป หก
โห
จบปหก ถ้าท่านทองสุขเลยรุ่นเดียวกันนะครับ
อ๋อ
เรียนมาพร้อมกันเลย ทำท่านทองสุข
แล้วตอนแล้วได้เรียนกับนี่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เขาเป็นรุ่นพี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขา
อ๋อเป็นรุ่นพี่
เขา เขาเป็นรุ่นน้องเขาไม่ได้เป็นลูกศิษย์
อ๋อ เป็นลูกศิษย์แล้วเขาเรียกว่าลูกศิษย์ใช่ไหม
ไม่ใช่ถ้าท่านทองสุขกับเรียนด้วย
ท่านทองสุขกับเรียน
อ๋อ
เรียนกับคุณแพรรี่ เพราะว่าเขาอยู่สำนักเดียวกัน
<laughs> อืม
ใช่
คุณแพรรี่
แต่ผมอะ เขาผมอะอยู่อยู่ที่สกลแล้วก็ไปอยู่ที่ ไปอยู่ที่ ที่ที่เดียวกัน
อ๋อวัดชัดทอง
ใช่
ทำไมอยากรู้ทำไมประกรณ์
พออยากรู้ไงพอชอบแบบเวลาเขาเรียนเขาอะไรเงี้ยมันต้องสอบอะไรเงี้ยถ้าถ้าจริงๆสอบแบบไป
ศึกมาทำไมล่ะทำไมไม่อยู่เรียนไปเลยล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่แพรรี่ก็อยู่ไม่ได้อีก
เออ
ศึกมาอยู่ยาวไปเลยฉันจะได้หาใหม่
<laughs> จริงอนาคตมันอาจจะไปบวชก็ได้นะไม่แน่
ไปเถอะ เตรียมหาใหม่ละ
พอชอบดิ เวลาแบบอยู่แล้วมันสงบดี
สงบไหมมันไม่มีการเมืองอยู่ในวัดเหรอครับ
ของฟอร์ดแล้วครับของ
ไม่มี
ไม่วัดต่างจังหวัดไง
ไม่ของฟอร์ดเป็นของฟอร์ดเป็นวัดต่างจังหวัดแบบ
อืม
ดี
เออใช่
สงบไม่เหมือนทางนี้เลยต้อง
ไม่ค่อยมีนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น พระรามหลวงหน่อยก็จะแบบนะนั่นแหละ
การเมืองเยอะ
การเมืองเยอะ
ถ้าบวชบวชป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอะไม่มีปัญหาหรอกแต่
ยังไง
ใช
ถ้าเริ่มอ่ยู่ยาวๆเริ่มจะมีตำแหน่งเริ่มมันจะเริ่มแล้ว
อืม
จะเริ่มแล้ว
มันจะเริ่มแล้ว
การเมืองคือลงสมัครสสนี้นะครับ
คล้ายๆกัน
อ๋อ
การแข่งแย่งชิงดีจะเกิดขึ้นแล้ว
การแข่งแย่งชิงดี
อุ๊ย
การขอตำแหน่ง วิ่งเต้นขอขอขอตำแหน่ง
อ๋อ อู้แต่เก่งนั่นอ่ะพี่ประโยคแปดอ่ะ เก่งไหม
เออเขาเก่งแต่ว่าเขาแบบ
เออเก่งนะ แต่เขายังไง
เขาอินดี้ไปหน่อย
ขี้เกียจไปหน่อย
อะไรนะ
อินดี้
อินดี้คือยังไงอะ
<laughs> อินดี้ไปหน่อย
แกอินดี้ไปหน่อย
สวัสดีปีใหม่ครับ
แล้วอยู่เป็นยังไงก็ได้
อืม
ก็หลังๆก็มีใครเรียนที่ไหนแล้วพวกหลายๆปีนะพวกอะไรก็สีพงสีแพรน่ะ
อืม
อืม
สีแพน
ก็สอบสอบสอบทุกปีสุดท้ายก็ได้
อืม
อ๋อ
อยู่ยังไงก็ได้เหมือนกัน
ดีนะ แต่ก็ต้องเดินบิณฑบาตทุกวันใช่ไหม
อืม บินอยู่
<laughs> เดินไหม
บิน บินที่ศาลา
<laughs>
บินที่ศาลา
ไม่เพราะว่าที่กรุงเทพกับที่ต่างจังหวัดไม่เหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดว่า เป็นอย่างนั้นน่ะมันก็คือมันก็แบบว่าอันนี้ไง
ต้อนรับเด็กมา
อ่ะอะไร
อ๋ออาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ
แล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ
อาบน้ำเป็นแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวนะแปลกๆนะ
อาบน้ำเป็นแล้วเหรอ
เอ๊ะอาบทุกวันอยู่นะคะ
นะ
เอา
น้องเมย์
หาแต่ของกินในนั้นอะ
น้องเมย์พิชนาธ
อุ๊ย
เดี๋ยวป้าจะพาไปไปไปกาชาด
อืม
จะซื้อของเล่นให้อันนึง
เอ้ย
ของเล่นเยอะมากของกินก็เยอะ
อืมอาชิ้นเยอะเลยนะชิ้นโตเลย
อืม
ของเล่นเยอะของกินเยอะแต่จะหลับก่อนนะเปล่า
อืม
กลัวกลัว
สองทุ่มไม่น่าจะนอนเร็วนะ
ไม่หรอก อยากกิน
หิว
กินไหมนี่เอาไหม
<laughs> กินด้วย
แต่มันเผ็ดปะน่ะ
เผ็ดป่ะเออมันเผ็ดอันนี้เผ็ดอ่ะ อันนี้รสดั้งเดิม
น้องเดินไม่เผ็ดหรอก เอาช็อกโกแลตเปล่า
เออจังอะไรดีกว่า
น้องกินได้ไหมครับ
ยังยัง
ยัง
ยังยังไม่ได้
ยังดีกว่าเนาะ
อืมอย่าเพิ่งให้กินเยอะเลยเดี๋ยวท้องไส้อักเสบ
มีงานกาชาดที่ไหนคะ ที่จันทร์ครับ
กาชาติจันทร์ค่ะ
กาชาดจันทบุรี
ถึงวันที่ห้า ถึงวันที่ห้านะคะ
ไม่เคยเห็นเนาะ มองเลยอะ
ดูมองดูมอง กลัวเหรอลูก
เออ หรือเปล่า
กินอะไรไม่
ก็
กลัวเหรอ
ได้เลย
สงสัย
ฮะสงสัย
ก็สงสัยว่าเขาทำอะไรกัน หาของเล่นแหละ
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
กลัวปุ้มปุ้ยเห่า อยู่บ้านหมาอยู่บ้านมันจะมีหมาตัวหนึ่งแบบว่าพาเขาไปเล่นแบบมันจะเห่าดีมากแบบเห่าตัวใหญ่
ตอนนี้มีแขกมาเหรอ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แขกนะครับเป็นคนไทยครับ
ก็เลยกลัว
อืม
เป็นคนไทย
มันก็เลยกลัว
อืม พรุ่งนี้วันที่สองนะครับเดี๋ยวจะมีแจกโบนัสนะครับทุกคนเตรียมเลย
ไม่แจกละปีนี้บริษัทขาดทุน
เอาเหรอ
งบติดลบ สิบล้าน
เวอร์
ขาดทุนสิบล้านค่ะยอดยอดบริษัท
เมื่อเย็นเจอแถวตลาดใช่ไหมคะ
หมด
ใช่ครับไปซื้อของกิน
ไม่ต้องมาเจอไม่ต้องมาเห็นหรอก
<laughs>
แหม ทีผู้ชายนี่แหละจำแม่นจำอะไรกันนะ
เออ
ไม่ต้องมาเห็นไม่ต้องมาเจอ
ใช่ครับแต่ฟอร์ดพูดไม่เก่งนะฟอร์ดฟอร์ดไม่แบบแต่ก่อนฟอร์ด friendly ครับแต่ทุกวันนี้แบบฟอร์ดทำอย่างนั้นไม่ได้แล้ว
อะไรอะไร
<laughs>
อะไร
แต่ก่อนแต่ก่อนนะจะแบบเอ้ยพูดเยอะแต่เดี๋ยวนี้พูดไม่ค่อยเก่งละ
ไม่เอาของเหรอ
กล้าเนอะ
จริงๆ
กล้าเนอะ
พูดแบบเห็นคนเขินอายแล้วครับออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย
ทำเป็นใส่
พ่อไปเอาของ
ใส่ซื่อบริสุทธิ์
เอา ทำไมอะ
จะลงเหรอ ทำอะไรอ่ะ
ทำเป็นใส่ซื่อ
อืม ห่วงสะกดแบบนี้ค่ะเออ
นี่นี่เล่นกับพี่พี่สนามนี่
ไม่น่าใช่นะฟอร์ดเป็นเด็กดีมีมารยาทน่ารักมากเลย้ค่ะเอาเห็นไหมล่ะ
เอ ย จะมาพิมพ์เยอะ
ดูอะ
พิมพ์อะไร
ลุงชาดำ
เมื่อคืนแจกสตางค์เป็นยังไงบ้างฟอร์ดสนุกไหมเมื่อคืนอ๋อ แม่ให้เอาไปแจก
ลุงชาดำ
ตัวจริงน้องฟอร์ดน่ารัก friendly มากโกหก
มาหาป้าแล้ว
ลุงชาดำ
มาหาป้าแล้ว
น้องคงงงว่าแบบ
อาน้องเมย์
น้องคงงงว่าอ้าวเมื่อเช้าเป็นผู้หญิงนี่
วันนี้ก็เป็นผู้หญิงอยู่นะคะ วันนี้ก็เป็นผู้หญิงอยู่นะคะ
<laughs>
มาแล้ว มาแล้ว
เมย่า
เออชื่อเมย่าเหรอ
ไม่ใช่ เมไหน
เมพิชนาธเมเมเฟื่องอารมณ์เมอะไร
เมสุภาพิษ
เมรัชนก
เมสุภาพิษ
เมเมราช ฮะ
เมสุภาพิษ
เมสุภาพิษ
อ๋อชื่อจริงเหรอ ชื่อเพราะนะ
เมสุภาพิษ
สุภาพิษชื่อเพราะนะเราอ่ะชื่อสุภาพิษเหรอลูก
ใช่ชื่อเพราะชื่อเพราะ
ใช่ค่ะ
ชื่อสุภาพิษเหรอ
ใช่ค่ะสุภาพิษ อันนี้
ฮะ
ลุง
ยืมรถไปเอาปลาหน่อย
ลุงชาดำ
ขายปลาแล้วเหรอ ขายปลาแล้วเหรอ โอเค
<laughs> คนละปลา น้องเมย์
ลุงชาดำ
น้องเมย์ขา มาหาหน่อย
ไปหาป้าแล้วไปหาป้าแล้ว
เมื่อคืนแพรรี่เต้นรำเก่งมาก
ไปหา
ระบมไหมคะ
ลำวงอุ้มปวดขาเนี่ยปวดขา ไม่หายแล้วเนี่ย
คนดูเยอะมากเลย
ไปหาป้า เริ่มชินเริ่ม
กลัวป้าเหรอลูกอ่ะ
เริ่มชิน
เย้กลัวอะไร
กลัวป้าเหรอคะ
คุณ